ใช่ค่ะใช่ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ว่าก็ไป อยู่กับคุณตาวินัยตอนกลางวันค่ะไปช่วยคุณตาทำงานบ้านทำอะไรเงี้ยดูแลคุณตาค่ะ
อ๋อดีมากเลยสาธุ
ค่ะ <laughs> กลางวันก็อยู่ด้วยกันดูแลทำเอาอาหารให้ทานอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วเย็นก็กลับมาบ้านค่ะ แล้วก็
อืม
อยาก
เหมือนพยาบาลไหมก็เป็นอาชีพเหมือนพยาบาลนั่นแหละ คอยดูแล
ค่ะ
take care ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใส่ใจ
ใช่
อาหารการกิน
ใช่ค่ะมีคุณตามีคุณยาย เช้าก็ทำหาอะไรให้คุณตาทาน พอเช้าก็ไปเย็นก็กลับบ้านค่ะก็ไม่ไกลกันมากค่ะจากบ้านคุณตามาที่บ้านนะคะ
อืม เข้าใจเลยสาธุค่ะเข้าใจเย็นเนาะ อาชีพนะคะในประเทศจีนเนี่ยเขาบอกว่าถ้า เงินเดือนประมาณ3-4 หมื่นนะ
ค่ะ
เป็นพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยไม่ธรรมดา
ค่ะ
ว่าแต่ก็เหมือนเป็นครูเป็นแม่เป็นพี่ให้เด็กคนนั้นเลยอ่ะเออประมาณนั้นเลย บางประเทศเขาจะเนี่ยเขาเรียก ให้เกียรตินิยมชมชอบอาชีพบางอาชีพอ่ะเช่นในญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะให้เกียรติคนที่เป็น consult คอย take care คอยแนะนำเป็นครูโค้ช เป็น โค้ช life ของชีวิตเนี่ยแพงแล้วก็ไปไหนไปเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยแต่เราไม่มีโอกาสแบบนั้นไง
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นอาชีพแบบเหมือน ถ้าเราเป็นโค้ชเนี่ยถ้าเราเป็นโค้ชในตระกูลที่ร่ำรวยเนี่ย
ค่ะ
ค่าโค้ชเนี่ยเกือบ200,000อะ
ค่ะ
ต่อเดือนเนี่ยคือว่า เราสามารถเหมือนทนายความเนี่ยทนายก็ คุมทนายทั้งตระกูลเลยแล้วก็เก็บค่าแบบรายเดือนเนาะแบบเนี้ยเขาก็จะมีอาชีพแปลกๆแบบเนี้ยก็มีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เล่าให้ฟังเนาะไม่มีละจะคุย
ค่ะค่ะ
จะถามอะไรก็ถามได้เนาะไอพี่เนี่ยพี่สาวคนที่เกิด04เนี่ยเขาไปอยู่อินเดียเกือบ20
ค่ะ
ปี
อ๋อค่ะ
แล้วตอนเนี้ยเออเขากลับมาเขาเป็นด็อกเตอร์แล้วอะ แต่ว่าใช้ชีวิตแบบนั้นเลยอะแบบ
ค่ะ
เขาเก่งอะเนาะเขาเก่งแล้วก็แข็งแรงแล้วก็เป็นคนกล้าทำกล้าพูดไง
ค่ะ ดีแล้วค่ะ
พักอยู่แถวไหนอะเนี่ย
อืม
ป้าก็พักอยู่แถวไหน
อยู่
ป้านมป้านม
โอ้โหอาจารย์ปู่ต้องเยอะป้านมอ่ะเขาเกิด04เอง ปีเดียวกันหรือเปล่า ปีเดียวอาจารย์ปู่ป่ะ อาจารย์ปู่อีก
อาจารย์ 97นู่น
อ๋อ 97เอาเลย
97
ห่างกันเยอะ
อยู่แถวแถวมีนบุรีค่ะ
70 แล้ว
อยู่แถวมีนบุรีค่ะ
อ๋อแล้วตาวินัยอยู่แถวไหน
ก็ แต่วินัยก็อยู่ไปอีกอยู่แถวพญาสุรินทร์ค่ะ เลยไปหน่อยไม่ไกลมากค่ะ
บอกว่าอยู่แถวไอ้ ไปใหม่ไหมครับตาวินัย
ไม่ใช่ค่ะ แถวพญาสุเรนค่ะ
พิยาสุเรน
อยู่ ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้มา <coughs> มาเข้าห้องอยากได้ธรรมะอะไรข้อไหนบ้าง
อยากฟังธรรมะค่ะ แบบข้อ ถือศีลอย่างเงี้ยค่ะอยากนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะต้องทำยังไงบ้างเอาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ จะเอาแบบอาจารย์ หรือว่าจะเอาแบบพุทธเจ้าดี มีหลายแบบที่นี่
แบบไหน ได้แบบไหนก็ได้ค่ะ เวลานั่งสมาธิ
ถ้าเอาแบบพุทธเจ้า
มัน นั่งแล้วบางครั้งก็เหมือนเราจะนั่งอยู่นี่ใช่ไหมคะ เหมือนมีอะไรเข้ามาแทรกอยู่ในตัวของเราเนี่ยค่ะ
อ๋อแสดงว่านั่งมานานแล้วเนี่ย
นานแล้วค่ะ
อ๋อ ก็เขาเรียกฟุ้งซ่าน
ทราบเหรอคะ
ซ่านนี้ไป ไป นั่งตาม พระอะไรบ้าง หลวงพ่ออะไรเนี่ยเป็นผู้นำ พระอาจารย์ เรียน ไปเรียนกับพระอาจารย์ไหนทำสมาธิ
เลย ไปนู่นแล้วค่ะสมัยก่อนนี้ไปที่วัดธรรมกาย ตอนที่ไป
อ๋อไปดูแก้ว
ค่ะ
วัดธรรมกายก็ ดูลูกแก้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เข้าห้องเก็บ
ดูลูกแก้วแล้วก็เขา <coughs> แล้วก็สอนยังไงบ้างหลังจาก เห็นลูกแก้วไหม
ก็เห็นนะคะเห็นค่ะ
เห็นลูกแก้วแล้ว เห็นลูกแก้วแล้วยังไง
ค่ะ
พอเห็นแล้วทำไงต่อเขาให้ทำไง
เห็นแล้ว เขาก็ให้เรานั่งแบบบางทีหนูนั่งไปนั่งไปนะก็จะมีแสงออกมาเป็นแสงเหมือนอะไรอะบอกไม่ถูก <laughs> เหมือนพระ แสงออกมาวาบวาบวาบอย่างเงี้ยค่ะสวยเป็นทรงกลดสวยมากเลยอะค่ะ
แล้วพอเห็นแสงแล้วเขาให้ทำไงต่อ
เขาก็ให้นั่งต่ออย่างเงี้ยค่ะ นั่งแบบเงียบๆสมาธิเข้าไปในที่วัดธรรมกายเข้าห้องแก้วค่ะเข้าไปในห้องแก้วค่ะ จะมีห้องแก้วนะคะ
แต่เขาไม่ได้บอกหรอกว่าถ้าเห็นแสงแล้วทำไงต่อ
เขาให้นั่งสมาธิเขาก็ไม่ได้บอกอะไรมาก
อ๋อ แล้วเรา มี เขามีพระสูตรไหมว่าเมื่อเราเห็นลูกแก้วแล้วเห็นแสงแล้ว แล้วเราจะได้อะไรเนี่ย จะได้อะไรต่อ
เขาก็ไม่
จะพัฒนาสติปัญญาให้เลิศยิ่งขึ้นไปไปถึงไหนได้บ้าง หลุดพ้น จะหลุดพ้นได้อย่างไรอะไรเงี้ย
เขาก็ไม่ค่อยชี้แจงอะไรบอกอะไรมาก
แล้วเวลาตอนเขาบอกนี่ก็ประชุมส่วนใหญ่ก็นั่งกันเยอะไม่ใช่หรอครับ
นั่งเยอะมากเลยค่ะเต็ม
เป็นศาลา
เป็นกลุ่ม ใช่ค่ะเป็นอยู่เป็นกลุ่ม กลุ่มเป็นกลุ่มเลยค่ะ
พัน เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น
ใช่ค่ะอยู่
แล้วก็นั่งดูลูกแก้วเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันค่ะ ถ้าเข้าไปในห้องแก้วนั่งสมาธิก็จะ หมดเลยค่ะ
แล้วก็ไม่ได้บอกอะไรต่อว่าเห็นลูกแก้วแล้วทำไงต่ออะไรไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกเลยค่ะไม่ได้บอก
อ๋อให้เห็นแค่นั้น แล้วส่วนใหญ่ก็จะเห็นลูกแก้วกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะถามกันไปถามกันมาก็ทุกคนก็เห็นลูกแก้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ไปต่อ
นั่ง
เห็นแล้วก็ไปต่อไม่ได้ใช่ไหม
ไปไม่ได้ไปต่อเลยค่ะ
อันนี้มันก็ คุณธรรมก็ ไปได้แค่ ไม่หลุดพ้นเนาะ
ค่ะ
ไปได้แค่ บุญกุศลขั้น ก็ถึงขั้น เป็นเทวดาได้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ ไม่มี ช่องทางที่จะหลุดพ้น ถ้าอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
หลายหลายที่ก็สอนประมาณนี้แล้วก็ไปต่อไม่ได้
ใช่ค่ะ
เพราะว่า ได้เอาคำสอนของ พระองค์มา ถ้าเอาคำสอนของพุทธะมาเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะไปต่อได้จนกระทั่งบรรลุธรรม เป็นขั้นๆไปเนาะ
ค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยมัน ส่วนใหญ่แล้วจะไปติดอยู่แค่นี้ หลายคนก็ติดอยู่ตรงวูบวาบวูบวาบ เห็น
ใช่
แสง ลูกแก้วเห็นอะไรต่อมีอะไร แล้วก็ไปตันอยู่ตรงเนี้ยนะ
ค่ะ
หลายคนก็เป็นเหมือนกันหมดเลย
อ๋อค่ะ
แต่ถ้ามาเจอ คำสอนของ พระพุทธเจ้าเนี่ย มันก็สามารถไปต่อได้
ค่ะ
ไปต่อได้
ค่ะ
ทีนี้พระพุทธเจ้าสอนอะไร ก็คือ เรื่องของ อริยสัจสี่คุณธรรมอันประเสริฐสี่ประการเนี่ยรู้จักไหม
ค่ะ
เคยได้ยินใช่ไหม
เคยได้ยินค่ะ
เคยได้ยินแล้วเขาสอนปฏิบัติไหมว่าปฏิบัติอย่างไรอะไรเงี้ย
สอนสอนค่ะ สอน
เขาสอนไหมว่าวิธีปฏิบัติ คุณธรรม อันประเสริฐสี่ประการ ที่เรียกว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มีใครสอนบ้างหรือยังครับ
ค่ะ ยัง ก็ยัง
ยังเลยใช่ไหม
ก็อยากให้ทำการสอนค่ะ
อันเนี้ยนะ ส่วนใหญ่หลายคน เขาก็รู้นะว่า พุทธองค์เนี่ยมาตรัสรู้เรื่องนี้ มาตรัสรู้เรื่อง อริยสัจสี่
ค่ะ
สิ่งที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ยเรื่องนี้ แต่ที่ ฤาษีชีไพร ที่เขาปฏิบัติ เพ่งกสิณนะ ส่วนใหญ่ก็จะไปติดแค่นั้น สูงสุดก็คือไปถ้ามีเมตตา มีศีล ถ้ามีเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยนะ ก็จะได้ไปเป็นพรหม พรหมกายิกา นั้นสูงสุด ของคุณธรรม สมัย สมณะเราอื่นแล้วก็ ฤาษีชีไพรก็จะเป็นประมาณนั้น
ค่ะ
แต่ที่นี้พุทธองค์เนี่ย ที่เรียกว่าตถาคตผู้รู้เนี่ย เขาจะรู้เหนือกว่านั้นไปอีก หลายหลายสิบเท่าเนาะ จะรู้เหนือกว่านั้นไป แล้วก็รู้ทะลุโป่งไปจนถึง อีก ประมาณ8ขั้น
ค่ะ
8ขั้น พอดีอาจารย์ปู่กำลังบรรยายธรรมอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปหาเนาะครับแป๊บหนึ่ง ห้องนู้นเขาเรียกร้อง
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผม
ทีนี้
ขอถามอาจารย์ปู่นิดนึงที่ท่านจัดงานปีใหม่เนี่ยหากผม แต่ หากผมจะนำสินค้าของบริษัท บางอย่างไปแสดงได้ไหมครับไปโชว์ไปสาธิตอะไรพวกนี้แต่ยังไม่ได้ปรึกษาใครผมเพียงถามก่อน
อ๋อก็เอาสินค้าเข้าไปในห้องก่อนสิ
อ๋อ
เขาเชิญไว้เชิญได้ยังเชิญเข้าห้องนี้ยัง
ยังแต่ผมยังไม่ได้ลองไม่ได้ถามถ้าปุ๊บปั๊บไปนี่มันจะรู้เรื่องไหมนะหรือไม่ ต้องบอกล่วงหน้าป่ะ
ก็รู้เรื่องสิก็เดี๋ยว
ถ้า
ไม่เดี๋ยว่
จูๆถ้าขนไปแล้วโดยไม่ได้บอกล่วงหน้านี่มันไม่ได้ใช่ไหม
เขาให้ ไม่ได้เขาต้องให้ลงรายชื่อ เดี๋ยวจะส่ง ให้ลงรายชื่อ
ครับเดี๋ยวผม ยังไม่ได้ปรึกษาทางบริษัทเลยว่าเขาจะโอเคด้วยหรือเปล่าก็เลยถามไว้ก่อน
โอเค
โอเคครับต่อเลยครับ
อยู่ตั้งนมตั้งนานไม่ถาม
ก็เพิ่งจะนึกได้ไงหาจังหวะเพราะโทรหาท่าน เวลาท่านว่างผมก็โทรไม่ถูกเวลาท่าน ว่าง
วันนี้ก็บรรยายทำสองรอบสามรอบรอบนี้ นี่รอบที่สามแล้วเนี่ย
อ๋อมันจังหวะไม่ค่อยสะดวกก็เลยไม่ได้เข้าที่ ถ้ามันสะดวกแล้วผมเข้าอยู่แล้วปกตินี่ผมเฝ้าอยู่ ขอบคุณครับต่อเลยครับเชิญเลยครับ
เพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยคุณธรรม อันประเสริฐสี่ประการของพุทธองค์ที่ท่านได้มา ตรัสรู้เนี่ยนะเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงเนาะ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าเราเนี่ย มีศรัทธาในพุทธะเนี่ย ในผู้รู้พุทธะแปลว่าผู้รู้เนาะ ผู้รู้อะไรก็รู้สัจจะ สัจจะอะไรสัจจะความจริง ความจริงของอะไรความจริงของธรรมะ ธรรมะอะไรก็คือธรรมชาติที่มีอยู่ เพราะนั้นเนี่ย ไอ้ธรรม สัจจะธรรมะที่มีอยู่เนี่ย พุทธองค์มาได้มาตรัสรู้ ทีนี้พอมาตรัสรู้แล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะ สอนให้ สงฆ์หรือว่า ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ให้หลุดพ้นได้ ทีนี้การหลุดพ้นเนี่ยเราจะต้องทำยังไง ขั้นต้นเนี่ยเราก็จะต้อง มีศรัทธาเนาะ ทีนี้การจะมีศรัทธาเนี่ยก็ต้องพบสัตบุรุษ เมื่อพบสัตบุรุษแล้วเนี่ยเขาก็จะ นำให้เราเนี่ย มามีศรัทธา ทีนี้พอมีศรัทธาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีศีล แล้วก็มีสุตตะ แล้วก็มีจาคะ แล้วมันก็จะเกิดปัญญา เมื่อมีศีลมีสุตตะมีจาคะ พอเกิดปัญญาแล้วเนี่ยนะ เราก็จะพัฒนาปัญญาเนี่ย กับสติเนี่ยควบคู่กันไปให้เลิศขึ้นไปเรื่อยๆครับ พุทธองค์ก็บอกว่าภายใน3 วัน 7 วัน 3 เดือน 7 เดือน หรือ3 ปีไม่เกิน7 ปี ยังไงก็บรรลุ ถ้าเรา มีศรัทธานะเนี่ย ไม่เกิน7 ปี
ค่ะ
เมื่อเรารู้พระสูตรแล้วเมื่อเรามีศรัทธาแล้วเนี่ย เราก็จะเข้าไปหา ไปค้นหา
ค่ะ
แล้วก็แสวงหา พระสูตรต่างๆที่พระองค์ได้บัญญัติไว้ เราก็พยายามเข้าไปค้นเข้าไปหาเข้าไปเสิร์ชเข้าไปอะไร
ค่ะ
ก็ไปถามคนนั้นคนนี้ไปฟังคนนั้นคนนี้นะ ว่าอริยสัจสี่ ว่าเขาว่าไงกันบ้างอะไร ดีเทลเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไงนะ เดี๋ยวนะทีนี้เบื้องต้นนะเราก็ต้องรู้ก่อนว่าที่พุทธองค์กล่าวถึง
ค่ะ
ว่าอริยสัจสี่ที่พุทธองค์มาตรัสรู้ ก็เป็น ปาฏิหาริย์
ค่ะ
อันดับสาม ซึ่งปาฏิหาริย์เนี่ย เดิมเนี่ย เขามีอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่อง อิทธิปาฏิหาริย์ อเทศนาปาฏิหาริย์อันดับสอง
ค่ะ
อันนี้เป็น ปาฏิหาริย์ที่สามที่พระองค์มาตรัสรู้
ค่ะ
ทีนี้ก่อนจะเราจะมารู้ เรื่องของพุทธองค์เนี่ยเราก็ต้องรู้เรื่องของ พุทธองค์ตั้งแต่เริ่มมาว่า ท่านเนี่ย ได้ไปศึกษามา 5-6 ปีเนี่ย
ค่ะ
ก็จากหลายๆอาจารย์เนี่ยก็ได้ ความรู้เกี่ยวกับที่ปาฏิหาริย์ที่เกี่ยวกับ เดินบนน้ำ นอนบนน้ำนั่งบนน้ำ
ค่ะ อืม
หายตัวได้อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ทีนี้ไอ้เรื่องของ อเทศนาปฏิหาริย์ที่สองเนี่ย ก็สามารถรู้จิตรู้ใจคนอื่นได้ใครคิดอะไรก็รู้หมด
ค่ะ
เดินผ่านก็รู้ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไอ้ตัวเนี้ยพุทธองค์ก็รู้เหมือนกัน แต่ท่านก็ยังไม่พอเป็นที่พอใจ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะ พ้นสังสารวัฏไปได้ ไม่สามารถจะพ้นทุกข์ได้ ใช่ไหม แม้กระทั่งอย่างที่ทำกันอยู่นั่นแหละก็คือเป็นเรื่องของ
ค่ะ
อิทธิปาฏิหาริย์ ที่เห็นลูกกงลูกแก้วอะไรต่ออะไรพวกนี้เห็น
ค่ะ
เห็นไฟเห็น แสงอะไรพวกนี้ เป็นเรื่องของ
ค่ะ
ฌานสี่ที่เราทำนานๆแล้วมันจะได้ พวกนี้มันก็เป็นเรื่องที่ ไม่หลุดพ้น ก็ยังเวียนว่ายตายเกิดเหมือนเดิม ยังโลภโกรธหลงเหมือนเดิมนะ เพราะนั้นพุทธองค์ถึงไม่พอใจ
ค่ะ
พอพุทธองค์ไม่พอใจพุทธองค์ก็ศึกษาต่อ ศึกษาต่อ พอศึกษาต่อไปก็มารู้เรื่องของ คุณธรรมอันประเสริฐสี่ประการนี้ ที่เรียกว่า ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่แหละ ไอ้สมุทัยนิโรธเนี่ยก็คือเรื่องของการเกิดดับของสรรพสิ่ง นะ สรรพสิ่งมีอะไรมั่งก็อะไรก็ตามที่มันเกิดมา มันก็จะเสื่อมแล้วก็เสื่อมเรื่อยๆแล้วมันก็ดับ ทุกสรรพสิ่งเกิดมาได้ ก็มันก็จะตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมเสื่อมเรื่อยๆแล้วก็ดับ
ค่ะ
อันนี้เรียกว่า สมุทัยกับนิโรธเนาะ แต่สิ่งนั้นเนี่ยก็คือเรียกว่าไตรลักษณ์ที่ว่า อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเองเนาะ
ค่ะ
อันนั้นแหละนะ ที่มัน อนิจจังก็คือสรรพสิ่งทั้งหลาย มันเป็นอนิจจัง มันเป็นทุกขัง แล้วมันก็เป็นอนัตตา เนี่ย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยเรียกว่าอนัตตา ทีนี้พอเรามารู้เรื่องนี้แล้วเนี่ยใช่ไหม เรื่องทุกข์เรื่องสมุทัยเรื่องนิโรธแล้วเนี่ย ทีนี้เราก็จะมารู้มรรค มรรคเนี่ยก็คือเป็นมรรควิธีที่จะทำยังไงนะให้เราเนี่ยรู้ว่า ไอ้ทุกข์สมุทัยนิโรธเนี่ยนะ เราจะมาแก้ปัญหามันได้ยังไงก็ต้องใช้ หนทางที่เรียกว่ามรรคแปด นะ ส่วนมรรคแปดเนี่ยมาแม้ทั้งแปดข้อเนี่ยนะ มันประกอบด้วย ศีลสมาธิปัญญาเนาะ
ค่ะ
เนี่ยมาถึงอยู่เมืองอ้อก็คือ ศีลสมาธิปัญญานั่นเองครับ แต่ทีนี้ที่เรา ปฏิบัติกันนะเราแค่รักษาศีล แล้วก็สมาธิแค่สองอย่าง ส่วนปัญญาเนี่ยเราไม่ได้เกิด เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะให้เกิดปัญญาเนี่ยเราต้องมารู้ ทุกข์สมุทัยนิโรธก่อน สมุทัยนิโรธก็คือเรื่องการเกิดการดับ ของสรรพสิ่งแม้กระทั่งลมหายใจ นะ ลมหายใจนี่ก็มี ที่เรามารู้ลมเนี่ย รู้อยู่สักพักหนึ่งเผลอๆก็ลืมลมดับไป ลมก็ดับ จิตที่มันเกาะลมเนี่ยจิตดับจากลมไปไหน ก็ไปในขันธ์ห้านั่นเอง ให้ดูตรงนั้น รู้ว่ามันดับแล้วมันไปไหนจะเราให้รู้ลมเนี่ยที่พระพุทธองค์บอกว่าดินน้ำไฟลม ลมคือกายกายคือลมที่เรียกว่า อานาปานสติหรือกายคตาสตินั่นเอง นะ
ค่ะ
เนี่ย ทีนี้ มรรคแปดเนี่ยมันย่อเหลือสามเนี่ยก็คือศีลสมาธิปัญญาถ้าเราย่อเหลือสองเนี่ย ก็คือสมถะวิปัสสนา สมถะวิปัสสนานี่สมถะก็คือสมาธิ วิปัสสนาก็คือเห็นเกิดดับ เห็นเกิดดับอะไรนะก็ทุกสรรพสิ่งที่เราเห็น ที่เรานึกได้เห็นได้เนาะ โดยเฉพาะ ที่มันดับจากลมเนี่ยมันจะไปไหนมันก็ไปที่เวทนา สุขทุกข์มั่ง อทุกขมสุขไม่ทุกข์ไม่สุขนะ ไปที่ สัญญาบ้างนะความจำอะไรต่อมีอะไรก็เอามาฟุ้งซ่านนะ แล้วก็สังขารก็คือความปรุงแต่ง ปรุงไปแต่งไปคิดไป เพ้อเจ้อไปอย่างที่เห็นแก้วเห็นลูกแก้วเห็นแสงนั่นแหละ พุทธองค์เรียกว่าฟุ้งซ่าน ในเรื่องของ สังขารฟุ้งซ่านเนาะเพราะนั้นไอ้พวกเนี้ย จริงๆพุทธองค์สอนไม่ให้ไปฟุ้งซ่านไม่ให้ไปสัญญาจำได้ไหม ไม่ให้ไปเวทนา สุขทุกข์ก็ไม่ให้ไปยึดนะให้กลับมาอยู่ที่ลมเท่านั้นนะว่า เมื่อกลับมาอยู่ที่ลมเนี่ยนะ ปัญญามันจะเกิด สติจะมาปัญญาจะเกิดพอปัญญาเกิดปุ๊บ นะเราก็จะพัฒนามรรคแปดทั้งหมดเนี่ยนะ ให้ไปสู่ โสดาปัตติมรรค แล้วก็โสดาปัตติมรรคไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าเราปฏิบัติโดยที่ไม่ผิดแล้วก็ลืมไปแล้วว่าปฏิบัติมานานเท่าไหร่ แล้วก็ไม่เคยผิดพลาดจาก ที่เรา ปฏิบัติ แล้วมันก็จะได้ผล พอได้ผลมันก็ เรียกว่าโสดาปัตติผล เมื่อได้ผลแล้วเราก็ไปพยากรณ์พุทธองค์ให้พยากรณ์ตน ว่าเฮ้ยโอ้เรานี่สามารถทำได้นะ เมื่อทำได้แล้วก็ได้ผลก็เรียกว่าโสดาปัตติผลเป็นผลสำเร็จ เป็นโสดาบัน เนี่ยมันก็มีโสดาสกทาอนาคาแล้วก็อรหัตผล ก็คืออรหันต์นั่นเองเนาะ เนี่ย ขั้นตอนมันจะเป็นอย่างนี้การปฏิบัติของพุทธองค์ที่ท่านมา รู้อริยสัจสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีศรัทธา ภายในไม่เกิน7 ปี ดวงตาของท่านก็จะเห็นธรรม ก็ขอให้ ดวงตาเห็นธรรมนะครับ ไปปฏิบัติเนาะสาธุครับ ห้องนู้นเขาเรียกแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
ค่ะสาธุค่ะ สาธุค่ะ